สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ในวิชาการงานอาชีพระดับประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะเรียนเรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้า หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายสำหรับเรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะคะการซ่อมแซมเสื้อผ้า การซ่อมแซมเสื้อผ้ามีความสำคัญไม่น้อยกว่าการดูแลรักษาเสื้อผ้าในเรื่องการซักผ้ารีดผ้าหรือตากผ้านะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูวิธีการในการซ่อมแซมเสื้อผ้า ให้ถูกวิธีนะคะ การดูแลเสื้อผ้าเป็นการทำให้เสื้อผ้านั้นสามารถใช้งานได้นานและประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเสื้อผ้าใหม่ ด้วยวิธีการต่างๆเช่น การซ่อมแซมเสื้อผ้า การขจัดรอยเปื้อนบนเสื้อผ้า และการซักผ้าค่ะ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นประจำอาจเกิดการชำรุดจากการทำกิจกรรมต่างๆหรือเกิดการเสื่อมสภาพเพราะเราใช้งานมาเป็นเวลานาน ถ้าเรารู้จักวิธีในการซ่อมแซมก็จะทำให้เสื้อผ้าของเรานั้นใช้งานได้ยาวนานต่อไป การซ่อมแซมเสื้อผ้ามีหลักการสำคัญดังต่อไปนี้นะคะ หลักการที่ 1 เราจะต้องเลือกวิธีซ่อมแซมให้เหมาะสมกับลักษณะการชำรุดของเสื้อผ้า เพื่อความทนทานต่อการใช้งาน หลักการที่ 2 ใช้ด้ายสีเดียวกับเสื้อผ้าที่เราจะซ่อมแซม หรือเลือกใช้ให้มีสีที่ใกล้เคียงกันเพื่อความกลมกลืนและสวยงาม หลักการที่ 3 ซ่อมแซมก่อนซักรีดเสื้อผ้าเพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าชำรุดไปมากกว่าเดิม ค่ะเรามาดูวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าวิธีแรกนะคะคือการสอย การสอยเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าวิธีหนึ่งซึ่งเห็นรอยเย็บน้อยที่สุด การสอยโดยทั่วไปมีด้วยกัน4วิธีดังนี้ 1. การสอยแบบซ่อนด้ายเป็นการซ่อมแซมที่มองเห็นเส้นด้ายเพียงเล็กน้อย นิยมใช้ซ่อมแซมปลายแขนเสื้อชายเสื้อชายกางเกงหรือชายกระโปรงที่มีด้ายรุ่ยออกมา 2. การสอยแบบพับริมเป็นการสอยที่มองเห็นเส้นด้ายด้านผิดมากกว่าด้านถูก นิยมใช้สอยชายกางเกง 3. การสอยแบบฟันปลาเป็นการสอยที่มองเห็นเส้นด้ายทางด้านผิดในลักษณะไขว้หักมุม นิยมใช้สอยผ้ายืด ผ้าหนาที่มีริมผ้าไม่รุ่ยและผ้าที่ไม่ต้องพับริมก่อนสอย 4. การสอยหลบหลังคา เป็นการสอยที่มองเห็นเส้นด้ายที่ริมผ้า2ชิ้น ซึ่งเย็บติดกันแน่นในลักษณะพันริมนิยมใช้เย็บที่นอน หมอนอิง หรือเบาะรองนั่ง วิธีการสอยที่นิยมใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้ามากที่สุด คือการสอยซ่อนด้าย ซึ่งมีวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสอยซ่อนด้ายได้แก่ เข็มมือ เข็มหมุด ด้าย กรรไกร ต่อมาเรามาดูขั้นตอนการสอยแบบซ่อนด้ายกันนะคะ 1. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อม 2. ร้อยด้ายเส้นเดียวในรูเข็มแล้วขมวดปม 3. พับริมผ้าทบ2ครั้ง 4. ใช้เข็มหมุดกลัดตามแนวพับ 5. เนาตามแนวพับ 6. สอยซ่อนด้ายริมขอบผ้าโดยแทงเข็มขึ้นจากใต้ผ้าด้านล่างแนวพับ เกี่ยวด้ายประมาณ 2-3 เส้น แล้วแทงเข็มเข้าไปในผ้าที่พับไว้ ดึงด้ายให้ตึง จากนั้นแทงเข็มออกมาจากผ้าที่พับไว้ แล้วทำเช่นนี้จนสิ้นสุดการเย็บ แล้วจึงผูกปมปลายให้แน่น 7. เลาะด้ายเนาออกจะเห็นตามภาพตัวอย่าง ต่อมาเราจะมาดูการเย็บตะขอ นะคะ ตะขอเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวใช้สำหรับเกี่ยวผ้าสองชิ้นให้ติดกันเช่นขอบกางเกงขอบกระโปรง ขอบแขนเสื้อ ตะขอมีด้วยกันสองแบบ 1. ตะขอเกี่ยวและตะขอรับบนกางเกง ตะขอเกี่ยวและตะขอรับบนคอเสื้อ 1. ตะขอเกี่ยวเป็นตะขอที่มีลักษณะงองุ้ม ใช้ยึดหรือเกาะเกี่ยวตะขอรับให้อยู่กับที่ 2. ตะขอรับ เป็นตะขอที่ใช้ตะขอเกี่ยวมายึดเกาะ ตะขอรับมี3ชนิดดังนี้ชนิดที่1ตะขอรับเล็ก ใช้ติดขอบปลายแขนเสื้อขอบเสื้อชั้นในของสตรีหรือบริเวณสาบเสื้อที่เราต้องการให้ขอบชนกันพอดีไม่เกยหรือทับซ้อนกันดังภาพตัวอย่าง 2. ตะขอรับคงที่ ใช้สำหรับติดขอบกระโปรงหรือขอบกางเกงดังภาพตัวอย่างนะคะ อย่างที่3ตะขอรับแบบเลื่อนนะคะใช้ติดขอบกระโปรงขอบกางเกงที่เราต้องการเลื่อนระดับ นะคะเช่นบริเวณรอบเอวของผู้สวมใส่ ให้มีความหลวมหรือมีความพอดีตามความต้องการ ดังตัวอย่างในภาพ ค่ะเมื่อเรารู้จักลักษณะของตะขอในแบบต่างๆแล้วนะคะเราจะมาดูขั้นตอนการเย็บตะขอเกี่ยวกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเย็บตะขอมีดังนี้นะคะเข็มมือด้ายกรรไกรตะขอรับและตะขอเกี่ยว ขั้นตอนการเย็บนะคะขั้นตอนที่1วางตะขอเกี่ยวไว้บนตำแหน่งที่เราต้องการแล้วร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้นเดียวขมวดปมให้แน่น 2. แทงเข็มขึ้นจากใต้ผ้าให้ตรงกับตำแหน่งช่องด้านในที่วางตะขอเกี่ยวแล้วดึงเข็มขึ้นให้ด้ายตึง 3. แทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอ จากนั้นแทงเข็มขึ้นในช่องด้านใน ดึงด้ายให้ตึงทำเช่นนี้สลับกันประมาณ 4-6 ครั้ง แล้วสอดเข็มซ่อนไว้ใต้ผ้าแล้วแทงเข็มขึ้นที่ช่องต่อไป ทำซ้ำวิธีเดิมจนครบทุกช่อง จึงผูกปมด้ายให้แน่นแล้วตัดด้ายที่เหลือทิ้ง ตามตัวอย่างในภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตะขอเกี่ยวที่เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้ง3รูจะยึดติดแน่นกับผ้า ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการเย็บตะขอรับนะคะ การติดตะขอเกี่ยวและตะขอรับควรติดในตำแหน่งที่พอดีกัน เพื่อให้เสื้อผ้าที่สวมใส่ไม่คับหรือหลวมจนเกินไป และไม่เสียรูปทรงขณะที่เราสวมใส่ ขั้นตอนการเย็บตะขอรับ ขั้นตอนที่ 1 วางตะขอรับบนตำแหน่งที่ต้องการในแนวตั้ง กะระยะให้พอดีกับแนวที่ติดตะขอเกี่ยว จากนั้นร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้นเดียว ขมวดปมให้แน่น แทงเข็มจากใต้ผ้าขึ้นในช่องตะขอด้านใน แล้วดึงด้ายให้ตึง 2. แทงเข็มขึ้นลงบนผ้าด้านนอก ช่องตะขอ แล้วแทงเข็มขึ้นในช่องเก่า ดึงด้ายให้ตึง ทำเช่นนี้ 4-6 ครั้ง จากนั้นสอดเข็มซ่อนไว้ในผ้า แล้วแทงเข็มขึ้นในช่องตรงข้าม ทำเช่นเดียวกันกับช่องแรก และผูกปมด้ายให้แน่น จึงตัดด้ายที่เหลือทิ้ง ตามภาพตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ตะขอรับที่เย็บเสร็จเรียบร้อยจะอยู่ในแนวตรงนะคะ และตะขอยึดติดแน่นกับผ้าตามภาพเลยนะคะ
ต่อไปนะคะเป็นขั้นตอนการเย็บตะขอเกี่ยวนะคะ ตะขอเกี่ยวกระโปรงกางเกงนะคะ กระโปรงนักเรียนของเราข้างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไรนะคะ
มาดูขั้นตอนการติดตะขอเกี่ยวกันนะครับ จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง วางตะขอเกี่ยวไว้บนตำแหน่งที่ต้องการ แล้วร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้นคู่ ขมวดปมให้แน่น แทงเข็มใต้ผ้าให้ตรงกับตำแหน่งที่วางตะขอเกี่ยว จากนั้นแทงเข็มใส่ช่องตะขอด้านใน ดึงด้ายให้ตึง แทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอ จากนั้นแทงเข็มขึ้นในช่องเดิม ดึงด้ายให้ตึง ทำเช่นนี้ประมาณ 4-6 ครั้ง แล้วสอดเข็มซ่อนใต้ผ้า แล้วแทงเข็มขึ้นที่ช่องต่อไป ทำซ้ำวิธีเดิมจนครบทุกช่อง จึงผูกปมด้ายให้แน่น แล้วตัดด้ายที่เหลือทิ้งนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะในบทเรียนที่เราได้เรียนในเรื่องการซ่อมแซมเสื้อผ้า เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการสอย และการเย็บตะขอรับและตะขอเกี่ยว ครูหวังว่านักเรียนจะสามารถนำวิธีการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้นะคะ ค่ะและท้ายแบบฝึกหัดนะคะ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนเลือกตอบคำถามทั้งหมด 5 ข้อ ให้นักเรียนเลือกคำตอบใส่ลงไปโดยที่ไม่ต้องลอกโจทย์เลยนะคะ ตามตัวอย่าง และเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปการเรียนการสอนในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ